Welcome to Maria Pizzeria พาไปกินร้านอาหาร Maria ค่ะ เป็นร้านอาหารนานาชาตินะคะ ถ่ายให้ดูตอนต้นเลยว่าอาหารที่เราสั่งมาคือเยอะมาก แล้วมันน่ากินมากเลย ไอ้นู่นก็น่ากิน ไอ้นี่ก็น่ากินนะคะ ร้านนี้นะคะ เขามีทั้งสองฝั่งของถนนเลยนะคะ ใครอยากทานเลือกได้เลยไม่ว่าจะคุณจะมาจากทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ สามารถทานได้ทั้งสองร้านเลย แต่ว่าร้านที่เราทานฝั่งนี้เป็นร้านฝั่ง original นะคะ เปิดก่อนแล้วก็เปิดฝั่งตรงข้ามเพิ่มนะคะ เป็น Maria Garden นะคะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีพื้นที่ให้ถ่ายรูปเยอะกว่า แล้วก็ถ้าใครมีบัตรสมาชิกนะคะ สามารถลดค่าอาหารได้ สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็เป็นเมนูที่อยู่ในหน้า recommend ด้วยนะคะ เราสั่งมา สอง เมนูนะคะ เป็นเมนูเพนเน่ไส้กรอกอิตาเลียนนะคะ แล้วก็เป็นลาซานญ่าแซลมอนค่ะ ส่วนอีกเมนูอื่นๆก็คือเลื่อนเปิดเจอแล้วก็โอ๊ย อันนี้ก็น่ากิน mix potato พาสต้าเนยกระเทียมปูเบคอนก็น่ากิน แล้วก็อีกอันจะเป็นกุ้งซอสมะนาวนะคะ นี่เราเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ เพนเน่ไส้กรอกอิตาเลียน ชีสเยิ้มๆมากับเส้นเพนเน่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกโตๆ โอ้ยเขาบอกว่าฟิน แล้วอันนี้คือเฟรนช์ฟรายค่ะ ใครๆก็ชอบ แต่อันนี้เขามาเป็นแบบ mix นะคะ potato fry ก็มีหลายอย่างและเมนูนี้เราชอบมากๆเลย คือเมนูพาสต้าเนยกระเทียมปูเบคอนนะคะ มันอร่อยมากอะมันมีความแบบหอมเบคอน แล้วก็มีเนื้อปูแบบเนื้อปูจริงๆอะไม่ใช่เนื้อปูแบบฝอยๆผงๆอย่างใดแบบปูเป็นก้อน แล้วก็เมนูนี้นะคะ คุณแม่ชอบมากเลย เป็นกุ้งทอดซอสมะนาวนะคะ มาเป็นตัวทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน เมนูนี้ก็เด็ดนะคะ อยู่ในหน้า recommend เช่นกัน คือลาซานญ่าแซลมอนค่ะ แซลมอนมาเป็นชิ้นๆนะคะ มาเป็นซอส แล้วก็คือฟินทุกเมนู ฟินมาก อร่อยมาก แต่ละเมนูคือแบบชีสฉ่ำ ใครมานี้แบบสั่งได้เลยนะคะ เรียกว่าไม่รู้จะสั่งอะไรก็เลือกในหน้าเมนู recommend ได้เลย อร่อย เราลองชิมไปหลายเมนูแล้วก็อร่อยดีนะคะ อันนี้ mix potato กรอบนอกนุ่มใน อร่อยไม่แพ้กัน ฟินมากๆ ขอบอกว่าร้านเดียวมีแบบอาหารครบทุกชาตินะคะ เขาเป็นอาหารแบบนานาชาติ มีพวกเมนูอาหารจีนก็มีนะ นี่ไอศครีมของหวานนะคะ เป็นอันนี้เป็นไอศครีมกะทิโรยด้วยมะพร้าวอ่อนด้านบน แล้วก็ top ด้วยถั่วลิสงนะคะ ถั่วเขาใหม่มาก นี้นะคะเป็นไอศครีมนะคะ กับกล้วยหอมทอดค่ะ อร่อยไม่แพ้กัน
มีให้อาหารปลานะคะ ถุงละสิบบาท เผื่อใครอยากจะให้อาหารน้องปลาคาร์ฟซึ่งตอนนี้สามทุ่มแล้วน้องก็คือ อยู่ด้านล่างแล้วไปมีที่ถ่ายรูปนิดนึง นี่นะคะ ถ้าฝั่งตรงข้ามจะเป็น Maria การ์เด้น จะมีที่ถ่ายรูปเยอะกว่าตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้เป็นแบบ original นะคะ Maria ปิดสี่ทุ่มนะคะ เปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่ม ฝั่งนู้นก็ Maria การ์เด้นนะไปร้านคืออยู่ตรงข้ามกันเลย